หลายยอดอยู่ครับต้นนี้ กำลังอ่อนๆ นะครับผม ยอดอยู่นะครับผม นะ นี่เก็บลงมาแล้วครับ ต้นนี้งามครับผม นี่ยอดอวบๆ เลยนะครับผม พุ้นอ่ะ อู้ หมานแล้วพี่น้องเอ้ย หลายอยู่นะครับเนี่ย พุ้น นี่ง่าเดียวครับผม ยังบ่เบิดครับ แดงยิ้มเลยครับผม ต้นเดียว เนี่ยฮะ งามนะครับ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม สู่ผู้สู่คน พาเข้าป่าขึ้นเขาหาผักหวานอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้มาแต่เช้านะครับ สวยมาก อากาศร้อนๆ ครับผม ช่วงนี้ มากับน้องแพงและก็น้องชาย น้องบ่าว สามคน เลาะเก็บผักหวาน ช่วงนี้ก็เก็บผักหวานนะครับผม ไป เลาะไปเรื่อยๆ ครับผม บ่รู้ว่าสิมียอดหลายบ่ สิหมานบ่
แยกกันหาเนาะ
แยกกันหาอยู่ตามไร่เขานี่ครับผม นี่นะครับ พุ่มหนึ่ง อ๋อ มันเป็นยอดน้อยๆ ครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม กำน้อยๆ อีกต้นหนึ่งครับผม ยอดอยู่ปลายๆ นั้นน้อยหนึ่งครับ บ่หลายปานใด ผักหวานพุ่ม ยอดงามอยู่ครับต้นนี้ นี่ครับผม ครับ กำลังปลง ข้างล่างนี่แก่ครับผม หลายยอดอยู่ครับต้นนี้ กำลังโป่งก็มีครับ ยอดน้อยๆ อยู่นะครับเนี่ย พอละ นั่นจ่งไว้ครับ อีกพุ่มครับ พุ่มน้อยๆ ครับผม เล็มไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ยอดก็จั่งบ่งามครับป่านี่ มันบ่ได้ถืกน้ำฝนจักเทื่อนะครับ ยอดน้อยๆ นี่ต้นน้อยๆ นี่งามอยู่นะครับนี่ ยอดหลายอยู่ครับ ผักหวานพุ่ม บางภูก็ยอดใหญ่ครับผม <laughs> บางภูก็ยอดบ่ค่อยงาม กำลังยอดครับผม นี่เทิงๆ นี่ นี่ต้นนี้อ่อนๆ เลยครับผม กำลังงาม ต้นใกล้ๆ กันนี่ก็มีอยู่นะครับ แต่ว่าบ่หลาย นี่กำลังโป่งนะครับเนาะ ยอดงามๆ อ่อนๆ เลยครับ ครับผม มีน้อยหนึ่ง นี่ครับ อ่อนดีอยู่ครับผม พุ่มหนึ่งนะครับ กำลังแตกขึ้นมาหน่อยๆ พุ่น เบิ่งครับ เดี๋ยวเลือกเอาครับผม ยอดมันน้อยอยู่ เป็นยอดยาวๆ ดอก นี่อีกพุ่มหนึ่ง กำลังอ่อนๆ นะครับผม ผักหวานพุ่ม นี่พุ่มสองพุ่ม พุ่มอีกนะครับ เล็มไปเรื่อยๆ ครับผม นี่มียอดอยู่นะครับผม นะ ครับผม กำลังโป่งขึ้นมายอดน้อยๆ นะครับ ต้นนี้ เดี๋ยว นี่ ค่อยๆ เล็มเอาครับผม ยอดมัน นี่ อู้ อ่อนดีอยู่นะครับ นี่เก็บลงมาแล้วครับ ต้นนี้งามครับผม นี่ยอดอวบๆ เลยนะครับ เอาละ ต้นนี้ได้สองกำใหญ่ๆ ครับผม ข้างหลังมีอยู่หน่อยหนึ่งครับผม หน่อยหนึ่งครับ ยอดหลายอยู่ครับผม พู้นอะ เริ่มยาวแล้วครับ เบิดแล้วครับผม นี่ได้กำใหญ่ครับต้นนี้ พู้นอะ โอ้ ได้จังซี่อย่างสามสี่ต้นก็โอเคครับผม นี่ต้นใกล้ๆ กันนี่ต้นหนึ่งนะครับ ต้นน้อย นี่ข้างล่างหลุบๆ นำป่าไผ่จังซี่ บ่ค่อยมีคนลงมาเบิ่งครับผม มันก็เลยยอดหลายนะครับ ถ้ามีต้น ส่วนมากเพิ่นสิเก็บอยู่สันเขานะครับ ตามเขา ตีนเขาลางเทื่อก็มีอยู่นะครับ โอ้ หลายอยู่นะครับเนี่ย เอาละ นี่ต้นนี้ก็ได้หลายเติบ ยอดเต็มต้นเลยครับผม พุ้นอ่ะ อู้ หมานแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ หลายอยู่ครับ นะ นี่ครับ หมานแล้ว หมานแล้ว ต้นนี้ก็ได้หลายเติบแล้วครับนี่ เต็มต้นอยู่ครับ กำลังออก เก็บข้างล่างนี่ก่อนครับผม เต็มกิ่งเต็มง่า นี่ครับ อู้ หลายหลาย อ่ะ ใส่ถุงก่อนครับผม ยอดน้อยๆ เสียงนกอันนี้ก็หลายครับผม นกกำลังหัวงอก เอา เดี๋ยวผมเก็บลงมาให้เบิ่งครับผม นี่ อยู่ทางปลายๆ นะ มันถ่ายยากครับ ใกล้สิเบิดแล้วครับผม เหลืออีกหน่อยหนึ่ง นี่ครับ เล็มเอาให้เบิด นะ นี่ครับ เบิดแล้วครับ ต้นนี้ได้สี่กำนะครับผม สี่กำใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ แต่ว่ายอดบ่ค่อยอวบครับ นี่ยอดน้อยๆ เขียวๆ เนาะครับเนาะ ป่านี่มันน่าจะขาดน้ำนะครับผม ฝนบ่ตกใส่จักเทื่อนะ เป็นยอดเขียวๆ แบบนี้ แต่ว่าอ่อนอยู่นะครับผม ยอดน้อย ยอดอ่อนอยู่ นี่ โอ้ ต้นเดียวนี่ก็คุ้มแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่ พอแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งต้นนี้ เห็นยอดบ่ครับ เขียวหุ้มอยู่พุ้นครับ หลายหลายหลาย โอ้ บ่มีคนมาตัวนี่ทางนี้ เบิ่งยอดครับผม แต่ว่าต้องวางกล้องครับผม เดี๋ยวเก็บลงไปให้เบิ่งนะครับเนาะ นี่ครับ หลายอยู่ครับ โอ้ย อีกง่าเดียวครับผม ยังบ่เบิดครับ เดี๋ยวเก็บอีกง่าหนึ่ง เดี๋ยวอยู่ทางล่างอีกหน่อยหนึ่งครับ มาช้าไปหน่อยหนึ่งครับผม เริ่มแก่ มาตอนยอดเหลืองๆ นี่ อุ้ย คักครับผมต้น แถวนี้คือจั่งบ่มีคนมาเก็บนี่แหละครับผม มีคนลงมาเบิ่ง อ่ะ เบิดแล้วครับผม อุ้ย ผักหวานต้นเดียว เบิ่ง แดงยิ้มเลยครับผม ต้นเดียว เนี่ยฮะ งามนะครับผม ใส่ถุงก่อน ถ้ายอดเหลืองๆ นี่ได้หลายบาทนะครับ อันนี้ยอดเขียวๆ นี้ต้องไปเลือกอีกนะครับ ไปเด็ดอีกที่บ้านนะครับผม เพราะว่าก้านมันเริ่มแข็ง เต็มถุงเลยครับผม เก็บผักหวานสามสี่ต้น อุ้ย พู้นอีกต้นหนึ่งพี่น้องครับผม เป็นยอดแบบเดียวกันนะครับ ยอดเขียวๆ เต็มต้นเลยครับ ทั้งเทิงพุ้นมีแต่ยอดยาวๆ ครับ เอาได้บ่นี่ สูงอยู่นะครับต้นนี่ ไปเก็บทางล่างนี่เบิ่งก่อน เนี่ย มาถืกหม่องอยู่ครับผมมื้อนี้ หม่องเพิ่นบ่เห็น พุ้นล่ะ เบิ่ง เต็มง่าเลยครับผม ยอดมันยาวแล้วครับ ค่อยเก็บเอา เดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับผม โยนไว้นี่ครับผม เอายากครับผม อยู่สูงนะครับ นี่ ต้องมาเลือกอีกนะครับ ได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ แต่ว่าใบนี่ลางคนก็เก็บไปเบิดนี่นะครับผม เอาไปหูดเอา หูดเอาใบมัน แต่ว่าผมบ่เอานะครับผม เอาแต่ยอด นี่ครับ นี่ พอใส่ถุงได้ เบิ่ง โอ้ แก่นะครับ มีคนมาเห็น เอาครึ่งเดียวนะครับผม ขี้คร้านหูดใบมัน นี่ ก็ได้ประมาณนี้ นี่นะครับผม ต้นนี้ได้บ่หลายครับผม เก็บบ่ถึง ได้น้อยหนึ่งนะครับ เล็มข้างล่างนี่ได้กำหนึ่งนะครับผม เอาแค่ที่เอาถึงนะครับผม เอาบ่ถึงก็ปล่อยไว้ เพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วครับ ปล่อยมันเป็นพุ่ม ได้ 3 กำ ต้นนี้ก็ประมาณ 3 กำนะครับ เดี๋ยว ได้หลายแล้วครับมื้อนี้ สองถุงนะฮะ โอ้ ได้เต็มถุงแล้ว นี่ครับผม
อัดแน่นตึกเลย
อัดแน่นเลยเนาะมื้อนี้ แต่ว่ายอดเขียวแล้วเนาะมื้อนี้
เจ้า ยอดเขียว
แถวนี้แก่ถิ่มเบิดพี่น้องครับผม บ่มีคนมาเก็บ นี่อยู่แถวหลุบๆป่าไผ่นะครับ เอา เดี๋ยวย่างต่อนะครับผม
ไป
ต้นนี้มีหน่อยหนึ่งครับ นี่ เริ่มแก่คือกัน นี่ครับผม ได้กำหนึ่งครับ ผักหวานพุ่มครับผม อ๋อ มีอยู่ครับ หน่อยหนึ่ง ป่านี่คือจั่งยอดบ่อวบนะครับผม ยอดน้อย หลายอยู่นะครับ แต่บ่ทันใหญ่ ดอกน้อยมัน ได้หน่อยหนึ่งครับผม ต้นนี้พี่น้องครับเบิ่ง แก่เบิดนะครับ ฮอยคนเก็บตัวนี้ เห็นแม่นอยู่ ฮอยคนเก็บปลายยอดไปแล้วครับผม ขึ้นมาเทิงเขานี่ <laughs> บ่มีครับผม เพิ่นเก็บ นี่ฮอยเพิ่นเก็บเห็นบ่ครับ ส่วนมากเพิ่นสิย่างนำสันเขา กับไหล่เขา มีสองสามยอดนะครับผม เล็มไป เหลือแต่ตอแล้วครับผม ต้นนี้ อู้ ผมไปได้ผักหวานอยู่ต่ำๆ พุ้นครับ หว่างหนึ่งนี่ผมขึ้นมาจากป่าไผ่พุ้นนะครับ ย่างขึ้นมาแถวนี้นี่ ฮอยเก็บแล้วครับ เอา เดี๋ยวย่างไว้กลับแล้วครับผม ขึ้นไปเบิ่งแล้วบ่คือปานใด ละย่างลงทางหลังอวยกลับพุ้นละ ขากลับก็เล็มไปเรื่อยๆ นะครับ ต้นละหน่อย มีอยู่หน่อยหนึ่ง
เจ้า
เก็บเอา หน่อยหนึ่ง นี่ครับ สามยอดนะครับ กำลังออก มาทางนี้ก็มาพ้อหางนายพรานอีกแล้วครับผมนี่ หางนายพราน มาล่าสัตว์ พู้น กองข้าวโพด เห็นไหมครับ เพิ่นกองข้าวโพดไว้พู้น เอาละ ฮอดทางออกแล้วครับผม ก่อนกลับบ้านก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนเนาะครับเนาะ
เจ้า
มื้อนี้ก็เข้าไปถืกหม่องอยู่นะครับผม ไปได้ต้นใหญ่ยอดหลายนะครับเนาะ ได้คนละถุงกว่าๆ นะครับ อันนี้ของน้องแพงนะครับ สองถุงนี่ นี่
ยอดนี่ยอดเหลืองเนาะ
ยอดเหลืองงามอยู่นะครับ ผักหวานกันเริ่มแก่ไปเรื่อยๆ นะครับผม เจ้า โอ้ อันนี้งามนี่ครับ กำลังแกงแซ่บๆ เลยยอดเหลืองๆ
อันนี้กำลังแกงลำ
อันนี้ของผมก็ได้ถุงกว่าๆ ครับ เนี่ย ถุง อันนี้หน่อยหนึ่ง อันนี้บ่เต็มถุงครับ ครึ่งถุง
ก็พอกันนะเนาะ
ได้หลายอยู่นะครับเนาะ รวมกันก็ได้ประมาณสามถุง อ่ะ พอได้อยู่ครับผม มื้อนี้ไปถึกหม่องก็เลยพอได้เก็บอยู่นะครับ บางหม่องก็บ่มีนะครับ ขึ้นเขาไปบ่ค่อยพ้อนะครับ พ้อแต่ฮอยเก็บ ก็เลยกลับคืนลงมานะครับผม มาเก็บอยู่ทางล่างนี่ บ่ได้ผักหวานอยู่ทางล่างนะครับเนาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับผม ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ทุกการติดการตามครับผม เอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา หมานๆ ครับผม